ผมสงสัยว่าครับ
เลยกระทงยังไข่อยู่โอ้ยสงสัยอะไรอีก
เนี่ยครับไอ้ตู้บนรถแห่ครับทำไมมันรูปร่างแปลกๆไม่เหมือนกันสักคันนะครับบางอันก็ยาวบางอันก็สั้นบางอันก็เปิดหลังเปิดหน้าอย่างเงี้ยครับ ทำไมเขาทำมาแบบนั้นครับ
ทำไมทำมาแบบนั้นเลย
แต่ละคันครับ
มันก็อยู่กับฟังก์ชันรถอย่างทำอย่างฟังก์ชันรถสมัยเนี้ย มันเป็นระบบ V พุง VP มาเนี่ยมันก็ไม่สามารถเปิดหลังลำโพงเข้าข้างหลังได้
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าการเปลี่ยนดอกทุกครั้งเนี่ยต้องแกะ V ฝ้า V ออกถอดดอกอีก ถอดหลังอีกมันยากก็เลยพัฒนาเป็นตู้ออกข้างหน้า
ครับ
ตู้ออกข้างหน้าเนี่ยบอกเลยว่าไม่ดีเท่าออกหลัง 100% แน่นอนเห็นไหมฝาหลังเรานะขนาดปิดดีโป๊ดีลมยังรั่ว
ครับ
ออกเต็มเลย ที่ดูเปิดหน้าปุ๊บลมเฟดบวกเฟดลบมาปนกันน่ะทำให้เสียงเบาลงแน่นอนสำหรับถ้าในที่ตู้เปิดหน้าก็พยายามโป๊ให้ดีเก็บมุมให้ดีใช้ลูกยางรองข้างในให้ดีไม่ให้สีออกอย่างพี่แต่ละคันเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ย โป๊ตู้แล้วกระป๋องได้โป๊ดำเนี่ยโป๊เก็บไม่ให้ลมออก
ครับ
เพราะถ้าลมออกข้างหน้ามาออกปนกับลมลบบวกลบรวมกันเนี่ยเสียงลดลงแน่นอนนี่สำคัญเลยสำหรับตู้เปิดหน้าต้อง
อืม
ระมัดระวังให้ดีสำหรับตู้เปิดหน้าตัวเนี้ย
ครับ
แล้วก็ ตู้ก็มีหลายขนาดดีกระท่อมเห็นไหมบางคันก็75บางคันก็ 70บางคันก็65ก็อยู่ที่ความสูงรถด้วยเพราะว่าสมัยเนี้ยรถเราทำจำกัดความสูงด้วยไง
ครับ ครับ
สมัยแต่ก่อนน่ะตู้น่ะวางจากพื้นกระดานมือที่กระท่อม
นี่จิต รู้
อย่างสมัยแต่ก่อนนะกระท่อมตู้อันนี้รถนะกระท่อมเราต้องดูเป็นรถนะกระท่อม
เอามีเราหนาเนี่ยร้อน
อันนี้หลังคาอันนี้หลังคาสมัยแต่ก่อนน่ะตู้วางชนหลังคานะกระท่อมตู้วางชนหลังคานะ
หน้า ครับ
ตู้เลยสามารถทำ75ได้เนี่ยหน้าหลังก็วางชนหลังคาเลยหลังคาก็ปิดตู้เบสไปเลยเนี่ยนี่สมัยก่อน
ครับ
แต่สมัยเนี้ย มันมีหลายอย่างกระท่อมนี่ก็รถนะกระท่อมนี่ก็รถนะนี่ก็รถอันนี้ก็เรามองรถนะกระท่อมนะมองเป็นรถ
รถครับ
ทีนี้รถ ตู้หลังก็ต้องมีกล่องหลังอีกเพื่อทำการตู้หมุนไง
ครับ
เนี่ยราคาอยู่เงี้ยมันต้องมีกล่องนี่กระท่อมเห็นไหมมันเลยเสียพื้นที่นี้เยอะประมาณ30 เซนได้เสียพื้นที่ทิ้งเพราะว่า
อืม
ทำให้กล่องมันหมุนได้ไง
ครับ
ข้างล่างก็มีกล่องหมุนอีกอยู่ข้างล่างอีกเห็นไหมเนี่ย ทำให้ตรงนี้มันเล็กลงเนี่ยตู้หลังอันนี้ได้แค่70 เซนนะกระท่อม70 เซนแค่นั้นเองความสูงของตู้เบสอ่ะทั้งนั้นก็อยู่ที่รถด้วยกระท่อมบางรถบางคันก็สูงกระท่อมก็ไม่สามารถ
ครับ
ใช้ตัว70ได้เพราะว่าการทำรถเราวัดจากตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ย4 เมตร 20นะกระท่อม4 เมตร 20นี่ก็ถือว่า
ไม่เกินนี่ใช่ไหมครับ
ไม่เกินนี่ถ้าเกินนี่หนักเลยมีแต่ฟังก์ชันใหม่แล้ว4 เมตร 30ที่กำลังทำอยู่นะทีนี้ตู้หน้าก็เหมือนกันตู้หน้าก็มีกล่องอีกกระท่อมเนี่ยกล่องหมุนอยู่นี่อีกเพราะมันเป็นตู้หมุนก็ต้องมีกล่องอีก
ครับ
เห็นไหมตู้แต่ละขนาดมันก็เลยไม่เหมือนกัน เดี๋ยวคราวนี้ตู้รถแห่ถ้ายิ่งใบเล็กเนี่ยกระท่อมคือมันยิ่งข้อเสียเยอะเพราะว่า จากเสียงที่ทำมันเสียงอ้วนมันจะเล็กลงจากตู้ปกติเรา 75ใช่ไหมท่อมลึก90 ใช่ไหมล่ะตัวนี้เราลดอีก5เซน
ครับ ครับ
ลด5เซนแรงปะทะดอกมันก็หายไปเลยเนี่ยอย่างตู้เทอร์โบเป็นอย่างนี้เนาะเนี่ยตู้เทอร์โบเป็นอย่างนี้ก็ท่อม อืดอืดอืดเนี่ยอืดอืดเข้าใจไหม
ครับ
อย่างตู้ตัวเนี้ยเนี่ย75 75ใช่ไหมล่ะห้องปิดนี้ก็ยังคงเดิมนะก็ท่อมห้องปิดนี่คงเดิมเราตัดห้องนี้ออกเนี่ยห้องนี้ออกเนี่ย
ครับ
หายไป5เซน
เสียงเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ
ก็ความใหญ่มันเปลี่ยนไปเยอะความใหญ่คือรูปแบบกระแทกบุ้มบุ้มมันจะเปลี่ยนไปเยอะมากเลยกระท่อม
ครับ
มันก็ต้องจำเป็นกระท่อมก็ต้องแลกกันมาเพราะว่าเราต้องการความสูงรถที่ต่ำลงถ้าเราทำตามตู้เนี่ย รถก็ประมาณสูง4เมตร50 4เมตร60เห็นไหมตู้สูงท่วมแล้วก็รถเคลื่อนย้ายยากและวิ่งยากเพราะว่ารถแห่สมัยเนี้ย
อืม
มันเคลื่อนที่เร็วกระท่อมสมมติว่ารับงานมาแล้ว
ครับ
2-3 งานเนี่ยต้องวิ่งให้ทันงาน
ครับ
ถ้าเราทำสูงเนี่ยมันก็ได้แต่มันอันตรายมันโยกเยกเวลาวิ่งโยกไปโยกมาเราพยายามเค้นความสูงรถให้ต่ำที่สุดได้มาตรฐานที่สุดในการวิ่งในการใช้งาน
อืม แล้วนอกจากเสียงหายนี่มันมีผลเสียอะไรอีกครับแบบทำให้ตู้เล็กลงเนี่ยครับ
ก็แพ้ดอกด้วยกระท่อมแพ้ดอกด้วยเพราะว่าการคำนวณปริมาตรเนี่ยอันนี้สมมติเราตีตู้เป็นปริมาตรนี่3ปริมาตรกระท่อม
ครับ
อันนี้ต้อง1ปริมาตรเนี่ยห้องปิดต้อง1สมมติว่าเอาง่ายๆตู้เราการออกแบบตู้เราแบ่งกล่องเป็น3กล่องนี่กระท่อมเนี่ย3 กล่องเนี่ยห้องแรกปริมาตรก็คือดอกลำโพงต้องได้1ส่วน
ครับ ครับ
แล้วก็ห้องเปิดได้2ส่วนเนี่ยทีนี้ถ้าเราตัดนี้ปุ๊บเนี่ยห้องเปิดมันหายไปประมาณ 5-10% เนี่ยเสียงก็หายได้ก็แพ้ดอกได้
อืม
หลายคนคือหลายคนเจอว่า ดอกหมวกหลุดเห็นไหมดอกหมวกหลุดหลักๆที่คนเจอ เนี่ยจะเป็นตู้ล่างเนี่ยหมวกหลุดบ่อยตู้ล่างกับตู้บนเนี่ยหมวกหลุดบ่อย
ครับ
ของรถแห่เพราะว่าอะไรเพราะว่า ตู้มันเล็ก ตู้มันเล็กปุ๊บ มันออกมานี่มันไม่มีที่ไปกระท่อมมันก็หมุนไปมาอย่างเงี้ยลมอ่ะแล้วให้มันไปดันหมวกมันหลุดแล้วก็ตู้บนเหมือนกันตู้บนก็ชนเสียงกลางเสียงกลางรถแห่สมัยอยู่อย่างนี้นะกระท่อม
อืม
เดี๋ยวอยู่อย่างนี้อยู่หลังนี้นะ
ครับ
แล้วก็มาชนกับหลังกลางอีกกลับอีกปุ๊บปุ๊บปุ๊บกลับไปนี่ก็หมวกลำโพงหลุดอีก นี่หลายคนจะชอบเจอตู้ล่างกับตู้บนที่หมวกหลุดนี่เป็นตัวประจำเลยที่เราชอบหมวกหลุดเพราะว่ามันไม่มีที่ไป
ครับ
คือเปิดปุ๊บมันก็จะไปไหนกระท่อมมันก็ไปไหนไม่ได้อะ
แล้วความร้อนมันจะร้อนกว่าปกติไหมครับ
มันก็ร้อนดิกระท่อมห้องมันเล็กลงมันก็ร้อนปกติ
อืม
อยู่ที่เราเปิดด้วยกระท่อม
ครับ
ไงกระท่อมหายสงสัยยังกระท่อม
หายแล้วครับ
หายยังไง
เดี๋ยว ไปหาสงสัยมาอีกก่อนครับ
เหรอสงสัยก่อน แต่เนี่ยยังไม่หายเลยครับผมนี่ยังไม่หาย ยังงงกับเรื่องคอแดงยังไม่หายอยู่มันก็ยังไม่ตอบผมอยู่เนี่ย
โอ้ตาย
นี่แหละ FC ลองถามบอยับนะครับสำหรับ ในคอมเมนต์ถามย้ำว่าทำไมถึงคอแดงทุกคนที่คบกับกระท่อม มีกฎ1 2 3 4หรือเปล่าลองถามกระท่อมดูนะครับ